พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ความหวังที่มีชีวิต สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับ เราทั้งหลายเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นชีวิตของเราด้วยความหวังครับ ถ้าวันวันหนึ่งเราดำเนินชีวิตโดยปราศจากความหวังปราศจากความใฝ่ฝันปราศจากมุมมองที่เราจะก้าวไปข้างหน้าชีวิตก็คงจะ เหมือนกับไร้ค่าจริงๆเราไม่สามารถที่จะปล่อยชีวิตของเรา ให้ล่องลอยไปเลื่อนลอยไป อย่างไร้จุดหมายได้นะครับไม่ว่าใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นเล็กเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ หรือแม้แต่ผู้สูงวัยหลายท่านผมได้มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้คนเหล่านี้ ทุกคนเต็มไปด้วยความหวังนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นชีวิตดำเนินไปด้วยความหวังแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราทั้งหลายซึ่งเป็นผู้เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นคริสเตียนชีวิตของเราเต็มไปด้วยความหวังเต็มไปด้วยความเชื่อ ความหวังของเราคืออะไร เราหวังใจว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จกลับมารับเราและเมื่อถึงวันเวลานั้นเราจะมีโอกาสได้ครอบครองร่วมกับองค์พระผู้เป็นเจ้านี่คือความหวังประการหนึ่งสำหรับเราทั้งหลายและเรามีความเชื่อมั่นว่าความหวังนี้จะไม่เป็นสิ่งที่เราหวังลมๆแล้งๆเหมือนเราหวังในสิ่งที่เป็นของของโลกนี้สิ่งที่เป็นอนิจจัง ทรัพย์สินเงินทองสมบัติ พัสถานต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดทั้งปวงนะครับเป็นความหวังก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นความหวังนิรันดร์สำหรับเราทั้งหลาย บางทีการวิ่งหาการวิ่งไล่ไขว่คว้าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เสริมกำลังกายกำลังใจให้กับเราทั้งหลายที่จะมีเรี่ยวแรงมีกำลังกายกำลังใจบากบั่นต่อไปที่จะไขว่คว้าสิ่งเหล่านี้มาแต่เราจะไม่ทุ่มเทความหวังที่เป็นนิรันดร์อยู่กับสิ่งเหล่านี้ครับเพราะว่าเมื่อถึงเวลาหนึ่งเราก็ต้องวางภาระวางสิ่งเหล่านี้เอาไว้แน่นอนครับเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่เมื่อเรายังมีกำลังอยู่ก็ทำเต็มที่ทำสุดกำลังของเราไม่ใช่ทำเหยาะๆแย่ๆทำแบบขอไปทีนะครับหน้าที่การงานความรับผิดชอบที่เรามีอยู่ในเวลานี้ก็ต้องทุ่มเทแม้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่นำความเป็นนิรันดร์มาให้ก็ตามนะครับแต่เราต้องใส่ใจและต้องมีความรับผิดชอบนะครับเพราะว่าถ้าชีวิตของเราเรี่ยวแรงของเรามันถึงวาระเราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แต่ตอนที่ยังมีกำลังอยู่ยังหนุ่มยังแน่นยังแข็งแรงยังมีศักยภาพทำเต็มที่นะครับในพระธรรมปัญญาจารย์นะครับบทที่9ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับในข้อที่9เป็นต้นไปได้บอกว่า เจ้าจงอยู่กินด้วยความชื่นชมยินดีกับภรรยาซึ่งเจ้ารักตลอดชีวิตอนิจจังของเจ้า ซึ่งพระองค์ได้ประทานให้แก่เจ้าภายใต้ดวงอาทิตย์ตลอดปีเดือนอนิจจังของเจ้า ด้วยว่านั่นเป็นส่วนในชีวิตและในการงานของเจ้า ซึ่งเจ้าได้ออกแรงกระทำภายใต้ดวงอาทิตย์ มือของเจ้าจับทำการงานอะไร จงกระทำการนั้นด้วยเต็มกำลังของเจ้า เพราะว่าในแดนคนตายที่เจ้าจะไปนั้นไม่มีการงานหรือแนวความคิดหรือความรู้หรือสติปัญญา ข้าพเจ้าได้เห็นภายใต้ดวงอาทิตย์อีกว่าคนเร็วไม่ชนะในการวิ่งแข่งเสมอไป หรือฝ่ายมีกำลังไม่ชนะสงครามเสมอไป หรือคนฉลาดไม่รับประทานเสมอไปหรือคนมีความเข้าใจไม่ร่ำรวยเสมอไป หรือผู้ที่เชี่ยวชาญไม่ได้รับความโปรดปรานเสมอไป แต่วาระและโอกาสมีมาถึงเขาทุกคน นี่ก็เป็นสิ่งที่หนุนใจท้าทายเราทั้งหลายนะครับหน้าที่ที่เรามีอยู่ในวันนี้ทำเต็มที่ครับอย่าอ้างว่าเราเป็นผู้ที่แสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าเราทำงานแบบขอไปทีทำแบบเช้าชามเย็นชามก็คงจะทำให้พระนามของพระเจ้าเป็นที่ดูถูกเหยียดหยามถูกดูหมิ่นแต่เราทุ่มเทเต็มที่แต่ไม่ใช่เป็นการทุ่มความหวังนิรันดร์ไว้กับสิ่งเหล่านั้นเราต้องแยกแยะสิ่งนี้ให้ดีนะครับ คุณผู้ฟังครับในพระคำของพระเจ้าจากพระธรรมมีคาบทที่6ข้อ8ได้กล่าวว่า พระเจ้าทรงประสงค์อะไรจากเจ้า ให้ทำความยุติธรรมและให้รักความเมตตาและให้ดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าของเจ้าด้วยความถ่อมใจ คุณผู้ฟังครับผู้เชื่อในพระเจ้าจะดำเนินชีวิตในทุกๆทางนั้นไปพร้อมกับองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราด้วยความถ่อมใจ เราแสดงว่าเรามีความหวังใจในพระเจ้าดังนั้นเราจะเชื่อฟังพระเจ้าและกระทำหน้าที่ของเราในโลกนี้ด้วยสุดกำลังของเรานะครับ ซึ่งในพระธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาด้วยกันวันนี้อยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 61 นะครับซึ่งเป็นเรื่องราวข่าวดีที่มาถึงบรรดาเชลยชาวอิสราเอลที่อยู่ในบาบิโลนนะครับซึ่งข่าวดีเมื่อมาถึงพวกเขาแม้ว่าในเวลานั้นยังถูกล่ามโซ่ตรวนอยู่ในสถานภาพของการเป็นเชลยแต่เขามีความหวังใจเมื่อได้รับข่าวดีนี้นะครับซึ่งดวงตาของผู้ที่มีความหวังนั้นจะมีประกายมีแววตาที่สุขสดใส เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขเต็มเปี่ยมไปด้วยสิ่งดีที่อยู่ข้างในแม้ว่าเวลานั้นจะพบกับความทุกข์ยากก็ตามเหมือนกับเด็กๆเหมือนกับลูกๆกันนะครับเวลากำลังร้องไห้อยู่กำลังผิดหวังกำลังทะเลาะเบาะแว้งกันแต่ถ้าพ่อแม่ไปปลอบโยนแล้วก็โอบกอดเขาพูดให้ความหวังว่าเดี๋ยวพ่อจะพาไปเที่ยวเดี๋ยวแม่จะให้ขนมไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นลูกมานี่ก่อนเราก็กอดลูกลูกก็จะยิ้มแววตาของเด็กจากเศร้าโศกเสียใจเจ็บปวดโกรธเคืองกันก็จะเต็มไปด้วยรอยยิ้มเต็มไปด้วยความหวังทั้งที่น้ำตายังเต็มเบ้าตาอยู่นะครับน้ำตายังคลอเบ้าอยู่แต่ยิ้มมีความหวังภาพของเฉลยที่ได้รับข่าวดีมีความหวังนี้เป็นสิ่งที่ผมเปรียบเทียบแบบนี้ให้เราได้เข้าใจนะครับว่าตาของพวกเขาเพ่งมองไปข้างหน้าด้วยความหวังใจเมื่อพระยาเวห์ได้บอกข่าวดีแก่ชาวยิวว่าเขาจะได้รับการปลดปล่อยให้กลับไปยังบ้านเมืองของพวกเขา ส่วนบาบิโลนที่กวาดต้อนเขาไปเป็นเฉลยนั้นจะถูกลงโทษ พวกเฉลยอาจจะร้องไห้คร่ำครวญ เมื่อเขากลับไปเห็นสภาพปรักหักพังของกรุงเยรูซาเล็มก็ตามแต่ว่าในเวลานี้พระเจ้าหนุนน้ำใจและประทานกำลังแก่พวกเขาในการเสริมสร้างในการก่อสร้างซ่อมแซมบ้านเมืองของพวกเขาขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งพระเจ้าตรัสว่าชาวต่างชาติจะทำงานประจำวันให้กับพวกยิว ทั้งนี้เพื่อพวกยิวทั้งหลายจะได้ใช้เวลาให้แก่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั่นก็คือการนมัสการการใช้เวลาปรนนิบัติพระเจ้า พระเจ้าจะประทานพระพรมากมายยิ่งกว่าที่พวกเขาเคยคาดคิดเอาไว้ พระเจ้าจะทรงทดแทนอย่างยุติธรรมให้แก่ชาวยิวที่ถูกปล้นและได้รับความทุกข์ทรมานจากศัตรูที่เอารัดเอาเปรียบพวกเขานะครับ ผู้เผยพระวจนะได้ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าว่าการช่วยกู้ของพระเจ้าเปรียบเหมือนการสวมใส่เสื้อผ้าสวยงามให้แก่ชนชาติที่ได้รับการทรงไถ่จากพระเจ้าเป็นการตกแต่งประดับประดาให้เขาดูงดงามมีเกียรติมีสง่าราศีมากยิ่งขึ้น และยังเปรียบเสมือนเป็นการหว่านเมล็ดพันธุ์ในสวนซึ่งทำให้มันเจริญงอกงามเติบโตและเกิดผลอย่างมากมายเต็มสวนและอุดมสมบูรณ์เพียงพอสำหรับประชากรของพระเจ้า ขณะที่อิสยาห์บันทึกคำพยากรณ์นี้ ท่านได้เห็นภาพเหมือนกับว่าตัวของท่านนั้นก็อยู่ในบาบิโลนและอิสราเอลก็ยังไม่ได้รับการช่วยกู้ดังนั้น อิสยาห์จึงต้องอธิษฐานเผื่อพวกเขาไม่หยุดหย่อน จนกว่าที่พวกเขาจะได้กลับไปสู่บ้านเมืองของพวกเขาด้วยชัยชนะ ซึ่งในเวลาแห่งการปลดปล่อยนั่นเองนะครับอิสราเอลเขาจะไม่เหมือนกับภรรยาที่ไม่สัตย์ซื่อที่ถูกทอดทิ้งไว้ให้อับอายอีกต่อไป องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เปรียบเสมือนสามีของนางจะยังรักและจะนำเขากลับมา หญิงที่ถูกทอดทิ้งก็จะให้กำเนิดบุตรอีกครั้งหนึ่งและแผ่นดินที่ร้างเปล่าก็จะเต็มไปด้วยความมั่งคั่งต่อไป ในกรุงเยรูซาเล็มก็จะมีคนยามที่ตั้งตาเฝ้าคอยด้วยความหวังว่าพวกเชลยจะกลับมาซึ่งอิสยาห์ได้เร่งเร้าให้คนยามเหล่านี้อธิษฐานร่วมกับเขาอย่างไม่หยุดหย่อนเพื่อพระเจ้าจะทรงเร่งให้พระสัญญาของพระองค์สำเร็จ และจะได้นำประชาชนของพระองค์กลับคืนมาพวกเขาจึงจะปลอดภัยไม่ต้องถูกปล้นอีกต่อไป แล้วอิสยาห์ก็สั่งให้คนไปเตรียมทางไว้สำหรับชนชาติอิสราเอลที่จะออกจากบาบิโลนมาสู่กรุงเยรูซาเล็ม ชนชาติอื่นๆจึงจะได้เห็นและประจักษ์ว่าพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์เป็นผู้ทรงไถ่ประชากรของพระองค์ออกมาให้พ้นจากความทุกข์ให้พ้นจากการเป็นทาส คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับอยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่61นะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟัง ตั้งแต่ข้อที่1เป็นต้นไปจนถึงข้อที่11นะครับพระธรรมอิสยาห์บทที่61ข้อ1ถึงข้อที่11มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ พระวิญญาณของพระยาเวห์องค์เจ้านายทรงอยู่เหนือข้าพเจ้า เพราะว่าพระยาเวห์ทรงเจิมข้าพเจ้าไว้เพื่อนำข่าวดีมายังคนที่ทุกข์ใจ พระองค์ทรงส่งข้าพเจ้าไปเพื่อปลอบโยนคนชอกช้ำใจ และเพื่อประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลย ทั้งประกาศการเปิดเรือนจำแก่ผู้ที่ถูกจำจอง เพื่อประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระยาเวห์ และประกาศวันแห่งการแก้แค้นของพระเจ้าของพวกเรา เพื่อชูใจทุกคนที่ไว้ทุกข์ เพื่อจัดเตรียมให้กับพวกที่ไว้ทุกข์ในสิโยน คือให้มงกุฎแทนขี้เถ้าแก่พวกเขา และให้น้ำมันแห่งความยินดีแทนการไว้ทุกข์เสื้อคลุมแห่งการสรรเสริญแทนจิตวิญญาณที่ท้อแท้ แล้วคนจะเรียกพวกเขาว่าต้นโอ๊กแห่งความชอบธรรม ที่พระยาเวห์ทรงปลูกไว้เพื่อสำแดงพระสิริของพระองค์ เขาทั้งหลายจะสร้างสิ่งปรักหักพังโบราณขึ้นใหม่ เขาจะซ่อมเสริมที่ทิ้งร้างแต่เก่าก่อนขึ้น เขาจะซ่อมบรรดาเมืองที่พังแล้วขึ้นมาใหม่ คือที่ซึ่งร้างมาหลายชั่วอายุคนแล้วนั้น พวกคนแปลกหน้าจะยืนเลี้ยงฝูงแพะแกะของพวกท่าน คนต่างด้าวจะเป็นคนไถนาและเป็นคนแต่งเถาองุ่นของท่าน แต่พวกท่านจะได้รับการขนานนามว่าปุโรหิตของพระยาเวห์ คนจะพูดถึงท่านว่าเป็นผู้ปรนนิบัติของพระเจ้าของพวกเรา ท่านทั้งหลายจะรับประทานความมั่งคั่งของบรรดาประชาชาติ และท่านจะอวดโดยความร่ำรวยของพวกเขา แทนความอายของพวกท่าน ท่านจะได้รับเกียรติสองเท่า แทนความอดสู เขาทั้งหลายจะเปรมปรีในส่วนแบ่งของเขา เพราะฉะนั้นพวกเขาจะได้กรรมสิทธิ์เป็นสองเท่าในแผ่นดินของเขา ความชื่นบานเป็นนิจจะเป็นของเขา เพราะตัวเรายาเวห์รักความยุติธรรม เราเกลียดการโจรกรรมและการอธรรม เราจะให้ค่าตอบแทนแก่พวกเขาอย่างเหมาะสม และเราจะทำพันธสัญญานิรันดร์กับเขา เชื้อสายของพวกเขาจะเป็นที่รู้จักกันในบรรดาประชาชาติ และลูกหลานของเขาในท่ามกลางชนชาติทั้งหลาย ทุกคนที่เห็นพวกเขาจะจดจำเขาได้ว่าเขาเป็นเชื้อสายที่พระยาเวห์ทรงอวยพร ข้าพเจ้าจะเปรมปรีอย่างยิ่งในพระยาเวห์ ใจของข้าพเจ้าจะลิงโลดในพระเจ้าของข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทรงสวมเสื้อผ้าแห่งความรอดให้ข้าพเจ้า พระองค์ทรงคลุมข้าพเจ้าด้วยเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรม เหมือนเจ้าบ่าวที่โพกศีรษะแบบปุโรหิต และเหมือนเจ้าสาวที่แต่งตัวด้วยเพชรพลอย เพราะว่าแผ่นดินทำให้หน่อของมันงอกขึ้นมา และสวนทำให้สิ่งที่หว่านในนั้นงอกขึ้นมาอย่างไร พระยาเวห์องค์เจ้านายจะทรงทำให้ความชอบธรรมและการสรรเสริญงอกขึ้นมาต่อหน้าประชาชาติทั้งหมดอย่างนั้น คุณผู้ฟังครับผู้รับใช้ของพระเจ้าในอิสยาห์ นั่นก็คือพระเมสสิยาห์ได้มีความชัดเจนเกี่ยวกับพันธกิจของพระองค์ นั่นเป็นการเปลี่ยนแปลงโดยรากฐานที่แท้จริงแทนของเก่าด้วยของใหม่ โดยมุ่งเน้นไปที่คนยากจนคนที่หัวใจแตกสลายคนที่ถูกจำจองหรือนักโทษหรือเฉลยทั้งหลาย ในพระคำของพระเจ้าตอนนี้ที่เราได้อ่านด้วยกันนะครับเราจะเห็นว่าพระเจ้าทรงทำการต่างๆเพื่อแต่ละคนเหล่านั้นสำหรับผู้ที่อยู่ในสิโยนสำหรับผู้ไว้ทุกข์และเศร้าโศกพระองค์ได้เสนอการแลกเปลี่ยนโดยมีการใช้คำว่าทดแทนให้ถึง3ครั้งด้วยกันนะครับ ซึ่งถ้าเรามองดูศึกษาในแต่ละอย่างและจินตนาการว่ากลุ่มคนเหล่านั้นเขาจะรู้สึกอย่างไรที่ได้เห็นโอกาสของการแลกเปลี่ยนสิ่งเลวร้ายให้เป็นสิ่งที่ดีได้รับสิ่งดีมาทดแทน แต่ว่านิมิตเหล่านี้ไม่ได้หยุดที่ความสุขของแต่ละบุคคล ซึ่งในที่นี้ได้มีความหวังใจสำหรับสภาพแวดล้อมของพวกเขาทั้งหมด สำหรับสังคมและเศรษฐกิจและประชาชาติของพวกเขา ผู้นำและนักการเมืองจำนวนมาก ได้มีข้อเสนอให้ความหวังกับประชาชนของพวกเขาแต่ละอย่างมากมาย แต่ว่าสิ่งที่ทำได้จริงช่างห่างไกลจากข้อเสนอหรือเงื่อนไขหรือความหวังที่เคยให้เอาไว้ แต่คำสัญญาของพระเจ้านี้แตกต่างด้วยเหตุผลง่ายๆนั่นก็คือข้อเสนอนี้ไม่ได้มาจากมนุษย์แต่มาจากพระเจ้าเอง ซึ่งพระลักษณะสองด้านของพระเจ้าเป็นสิ่งที่รับประกันได้ว่าสิ่งที่พระองค์ทรงเสนอที่จะมอบให้นั้นจะต้องเกิดขึ้นจริงนั่นก็คือพระองค์รักความยุติธรรมและเชื่อถือได้ เราทั้งหลายผู้เป็นสาวกของพระองค์เป็นประชากรของพระองค์ก็ควรที่จะสะท้อนพระลักษณะทั้งสองประการของพระองค์ให้ประชาชาติทั้งหลายได้รับรู้ด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้เราได้เห็นว่าความหวังใจที่ดีที่สุดที่สำเร็จและเป็นจริงนั้นก็คือสิ่งที่เป็นความลึกลับคลุมเครือที่แย่ที่สุด ก็ได้กลับมามีชีวิตชีวาขึ้นมาในทันทีทันใดเมื่อพระเจ้าทรงกระทำกิจของพระองค์ และหลายร้อยปีต่อมาเมื่อพระเยซูคริสต์ได้อ่านพระวจนะเหล่านี้ที่ธรรมศาลาที่บ้านและประกาศว่าพระคัมภีร์ตอนนี้ที่ท่านทั้งหลายได้ยินกับหูก็สำเร็จแล้วในวันนี้นั่นก็คือพระเยซูคริสต์เป็นพระเมสสิยาผู้ที่จะมาทำให้ความมืดมนความทุกข์ใจผู้ที่ถูกคุมขังได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระชั่วนิจนิรันดร์ซึ่งความจริงนั้นปรากฏสำเร็จในชีวิตของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วนะครับดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของเราที่จะร่วมกันรับใช้ทุ่มเทที่จะประกาศข่าวดีเรื่องของพระเมสสิยาไปสู่โลกภายนอกไปสู่ผู้ที่อยู่ในความมืดให้ได้รับแสงสว่างนี้ร่วมกันเหมือนกับพวกเราทั้งหลายครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน สวัสดีครับ
อาจจะมีบางครั้งที่เราเจอวันร้ายๆในเวลาที่ใจต้องหมดสิ้นหวัง เดินคนเดียวบนหนทางที่ดูช่างยาวไกล แล้วจะมีผู้ใดจะมาช่วยเรา พระเยซูยังรักเราอยู่จะคอยดูแล เราอ่อนแอพระองค์ให้ความเข้มแข็ง เป็นกำลัง และเรี่ยวแรงให้เราเดินก้าวไป ขอให้เราได้วางใจในพระองค์ เมื่อใจปวดร้าวเจ็บกับความทุกข์ใจ กับความเลวร้ายหมดและจนหนทาง จะอธิษฐานให้พระองค์คอยดูแลทุกอย่างฝากความหวังที่พระองค์ จะพึ่งพาพระองค์ ผู้เดียว พระเยซูยังรักเราอยู่จะคอยดูแล เราอ่อนแอพระองค์ให้ความเข้มแข็ง เป็นกำลังและเรี่ยวแรงให้เราเดินก้าวไป ขอให้เราได้วางใจในพระองค์ เมื่อใจปวดร้าวเจ็บกับความทุกข์ใจ กับความเลวร้ายหมดและจนหนทาง จะอธิษฐานให้พระองค์คอยดูแลทุกอย่างฝากความหวังที่พระองค์ จะพึ่งพาพระองค์ ผู้เดียว จะอธิษฐานให้พระองค์คอยดูแลทุกอย่างฝากความหวังที่พระองค์ จะพึ่งพาพระองค์ ผู้เดียว ฝากความหวังที่พระองค์ จะพึ่งพาพระองค์ ผู้เดียว